ก็บรรยากาศยามเช้านะครับที่ตลาด มิกบางใหญ่นะครับตลาดพระเครื่องมิกบางใหญ่ พอได้ของพอสมควรครับ มีได้สังกระจายนะครับพิมพ์หายากมา2องค์นะครับแล้วก็ วัดขวางต่อโค้ดอีก2องค์นะครับเดี๋ยวยังไงก็ติดตามรับชมในคลิปกัน ก็ขอสวัสดี FC มือใหม่หัดส่องยามเช้าทุกท่านนะครับสวัสดี ยามเช้าทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็ตามในคลิปเลยนะครับ FC พอดีตื่นสายนะครับไปเดินสนาม มีได้ของมาอยู่4องค์นะ FC ก็จะมี1 2 3 4 5 5องค์นี้นะครับจะมี5องค์อันนี้เป็นของเก่าแต่ว่าเอามาส่องเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ก็วันนี้เอา พิมพ์หายากมาให้ดูนะครับ FC เขาจะเป็นพิมพ์เหมือนเขาจะมีแข้งอ่ะจะเป็นจุดนะถ้าพิมพ์ธรรมดาทั่วไปเขาจะไม่มีอ่ะ นี่เดี๋ยวผมจะเนี่ยพิมพ์อย่างพิมพ์ธรรมดาใช่ไหมหน้าแข้งเขาก็จะไม่มีจุดไม่มี เนี่ยเหมือนใน หนังสือนะพิมพ์นี้เขาก็จะเล่นกันราคาก็ประมาณหนึ่งนะครับ FC นี่นะ องค์นี้เขาจะมีเหมือนเป็นจุดที่หน้าแข้งเขาเรียกว่าพิมพ์แข้งจุดนะครับ นะจะต่างกันตรงด้านตรงนี้นะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นะ สององค์นี้มีเป็นแข้งจุดทั้งคู่นะครับ แข้งจุดทั้งคู่เลย นะเดี๋ยวชี้ให้ดูนะครับ นะตรงแข้งเขาจะเป็นหลุมๆเป็นจุดๆนะครับ คิดว่าองค์นี้ก็เป็นแข้งจุดเหมือนกันนะถ้าแกะ ไม่แน่ใจว่าถ้าแกะกรอบออกมาน่าจะเห็นนะครับแต่ว่า เลี่ยมไว้สภาพเดิมๆนะครับเดี๋ยว ส่องจอพิมพ์ให้ดูกันอีกทีนะครับ ก็มาเริ่มกันที่องค์แรกเลยนะหลวงพ่อเงิน สังกัจจายพิมพ์เศียรเล็กนะครับ สังกัจจายเศียรเล็กเป็นพิมพ์ เรียกได้ว่ายุคต้นกุเลยนะ FC เป็นคราบเดิมๆผิวเดิมๆผมคิดว่าองค์นี้นะตอนนี้เขาเอากุไม้ใหม่เขาน่าจะเนี่ยลงชาติลงอะไรไว้นะครับเนี่ยพวกเศษ อะไรยังติดอยู่เลยนะครับ เปิดไว้องค์ละ 5,000 บาทนะครับรับประกันพระแท้ดูง่ายพิมพ์นี้หายากจริงๆนะครับ FC อย่างที่บอกไปว่า เนี่ยเขาจะมีเป็น แข้งเขาจะเป็นจุดๆเล็กๆนะ FC เป็นตำหนิอย่างกับพิมพ์นิยม A นิยม B เลยนะนี่นะสองพิมพ์นี้สวยทั้งคู่นะครับองค์นี้เปิด 5,000 องค์นี้ เอาวันนี้นะ 3,500 บาท 3,500 บาทเปิดแบ่งปันจริงๆนะครับ องค์นี้เอา 5,000 เหมือนกันอยู่ในสภาพเลี่ยมนะครับองค์ที่2แข้งจุดเหมือนกันนะครับเห็นไหม FC เขาจะจุดเล็กๆนะแข้งจุดเหมือนกัน ไม่แพงนะครับโอ้โหสภาพ พระแท้ดูง่ายนะพระแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ เนื้อหาดีมีมวลสารนะครับเนื้อแบบ <coughs> เก่าจัดนะครับเก่าจัดเลย สังกัจจายพิมพ์เสียนเล็กนะครับหายาก ลืมส่องก้นให้ดูนะครับ <coughs> องค์แรกก็ลืมส่องให้ดูเหมือนกัน พิมพ์ก็แท้ดูง่ายนะแท้ตาเปล่าเลยนะพิมพ์วัดขวาง สวยและแท้นะครับในองค์ที่3องค์นี้ก็ คมชัดลึกเหมือนกันนะครับ สวยมากนะครับ หายากแล้ว FC สภาพแบบนี้นะครับ มาชุดที่แล้วที่ผมปิดไปนะ3องค์ 10,000 บาทก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ FC บอกว่ามาจัดมาเลย3องค์ก็ปิดแบ่ง FC ไป FC เอาสังกระจายเสร็จเล็กไป2องค์แล้วก็พิมพ์ขี้ตาไป องค์หนึ่งก็เลย เหมาไปเลย3องค์ 10,000 นะครับ อ่ะขอนอกสายนิดนึงนะครับวันนี้มี เป็นหลวงปู่ศุกร์เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับโอ้โห หายากนะครับเดี๋ยวไม่รู้จะส่องยังไงให้เห็นเป็นว่าเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ดี นะครับเนี่ยลองเจาะเนื้อดูนะ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์แท้ดูง่ายนะครับ FC หลวงปู่ศุกร์ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าพิมพ์อะไรนะครับแต่เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ผมรับประกัน เนื้อเมฆสิทธิ์แท้ดูง่ายเลยนะครับเปิดไว้ที่ 3,500 บาทนะครับท่านใดชื่นชอบหรือถูกใจโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0811237716 นะครับ นะ ดูพอดี FC บอกว่าแหมเวลาซูมใกล้ๆดูแล้วพระไม่ค่อยสวยนะผมบอกเลยว่าตัวจริงสวยมากโอ้โหเขียวนี่ เขียวจริงนะเขียวได้ใจเลยสมกับเป็นเมฆสิทธิ์นะครับ บางท่านชอบ เนื้อกับเขียวบางท่านชอบเนื้อกับดำนะ ส่วนผมชอบทุกเนื้อเลยนะที่เป็นเมฆสิทธิ์นะครับ พระเขาแท้ดูง่าย ต่อมาโอ้โหสององค์นี้ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับ ขนาดไปเดินสายนะครับ FC ก็ยังพอ มีของหลุดของหลงให้เห็นกันนะครับ โค้ดแท้ดูง่ายทั้งคู่เลยนะเดี๋ยวพลิกโค้ดให้เป็นฝั่งเดียวกัน นะครับเนี่ย แท้ดูง่ายนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมฐานสูง นะครับนิยมฐานสูง กรุวัดขวาง นี่จมูกเขา แหมสภาพเขาไม่แน่ใจว่าไปทำอะไรมาแต่สวยแท้ดูง่ายนะครับเปิดไว้ เอา มีโค้ดด้วยนะหายากเอา 2,500 บาทนะครับเป็นโค้ดแท้เดิมๆแท้เดิมเลยนะครับเนื้อหาอย่างนี้นะ ถ้าไม่หลุดจากบ้านก็ไม่รู้จะไปหาได้จากไหนนะครับ ถ้าไม่ เดินสนามเก่งจริงก็หาไม่เจอนะครับ เนี่ยเนื้อหาน่าเล่นมากนะครับนะ FC ลองเปรียบเทียบดูนะ พายุคเดียวกันนะครับ พิมพ์นิยมฐานสูงกรุวัดขวางต่อมาองค์สุดท้ายนะครับโอ้โห นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นต้นตำรับแปะยิ้มเลยก็ได้นะครับ FC ต้นตำรับแปะยิ้มเลย องค์นี้เปิดไว้ 2,000 บาทนะครับเปิดไว้ 2,000 บาท พระแท้ดูง่ายนะครับพิมพ์แปะยิ้มกรุวัดขวาง เนี่ยเนื้อหางี้โค้ดแท้เดิมอย่างเงี้ยนะครับ FC พระสวยแท้น่าใช้นะครับ ท่านใดบอกหน้าแปรยิ้มเขาไม่สวยนี่ก็ต้องไปกลับไปพิจารณาใหม่นะครับเนี่ยเพราะเนื้อเขาไม่ใช่เล่นๆนะครับ การที่จะมี พระที่เนื้อโลหะเก่าขนาดนี้นะแล้วผิวอย่างนี้นะครับ หายากนะครับเปิดไว้ 2,000 บาทนะครับ ท่านใดชอบหรือถูกใจนะครับลองต่อรองราคาดูเอาไม่แพงนะครับแต่องค์นี้ผมได้มาแพงมากตั้งใจมาปิดแบ่งปัน FC นะครับ เดี๋ยว ยังไงดี คิดว่าเดี๋ยววันนี้อาจจะมีไลฟ์สดนะครับ FC ก็ฝากพี่ๆ FC ทุกคนนะฝากกดติดตามด้วยนะถ้า เช้านี้ในคลิปนี้ยังไม่มีองค์ไหนปิดนะเผื่อช่วงบ่ายอาจจะมาไลฟ์สดให้ FC เห็นกันนะครับก็อย่าลืมนะฝากไว้ด้วยนะครับ2องค์นี้นะพิมพ์สังกัจจาย เศียรเล็ก วัดขวางนะครับพิมพ์แข้งจุดนะ พิมพ์สังกัจจายแข้งจุด นะ เศียรเล็กแข้งจุดแล้วแต่ท่านใดจะเรียกกันนะครับก็ไว้เจอกันใหม่นะครับสักช่วงบ่ายๆเนาะ FC เดี๋ยวผมมาไลฟ์สดให้ชมกันนะครับ ก็ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ